หน้าฝนนี้พาแม่เที่ยวพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
เส้นทางขึ้นนะคะ จะเป็นโค้งพับผ้าลักษณะนี้หรือว่าโค้งหมายเลขสาม ซึ่งฝนตกหนักหมอกมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ
Above, I just need one.
ระหว่างทางก็ถูกซุ่มยิงด้วยตากล้องค่ะ จากสตูดิโอต่างๆ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่รู้ว่าเขามีบริการอย่างนี้ด้วย และสามารถตามไปรับรูปได้ในเพจของเขา รถของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชนิดใดรุ่นใด หรือมอเตอร์ไซค์หรือรถตู้ คุณก็จะเดินเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเรียบร้อย แต่รูปเขาสวยจริงๆนะคะ
เรามากันที่ร้านอาหยงนะคะ เพื่อว่าจะทานข้าวเช้า ฝนหยุดพอดีนะคะแหม
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in,
ที่จะไปถึงภูทับเบิกนะคะ เรามาแวะกันที่ อาหยงค่ะ
one foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold.
เพื่อให้เห็นหมอกชัดๆกันไปเลยเรามากันตรงที่ผาหัวสิงห์
These hopes
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไม
like sparks before they go out. But in that
ตอนนี้คุณย่าบอกว่าเหมือนเอื้อมมือก็จะแตะที่ปุยเมฆนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเรา ปุยเมฆจะอยู่ข้างล่าง ทุกครั้งมาภูทับเบิกไม่เคยมาตรงโซนผาหัวสิงนะคะ มันจะมีทางขึ้นสองด้าน เราจะขึ้นตรงอุทยานแห่งชาติ ซึ่งตรงนั้นนะขับรถง่ายกว่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางลาดชัน ก็จะมีที่พักอยู่ทุกจุดเลยนะคะ เป็นบ้านพักของชาวบ้าน เรามาดูกันไปแต่ว่าวิวดีจริงๆค่ะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆเคยมาที่ภูทับเบิกเนาะ ก็เที่ยวให้ผาหัวสิงห์ด้วย ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสามวันสองคืนเนาะ
เวลาหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์
สักสามวันสองคืน แต่ว่าอันเนี้ยเราตั้งใจจะมาโซนนี้เลย เพราะว่าเราไปตรงนั้นประมาณสี่ครั้งแล้ว
อืม
เราก็ประทับใจภูทับเบิกมากแต่ครั้งนี้มาโหดสุดแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ
ประทับยิ่ง
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ สิบเอ็ด พิษณุโลกค่ะ ห้ามเข้าแล้วก็มีลวดหนามเอาไว้ด้วย เพราะว่าตรงเนี้ยน่าจะอันตรายก็คือว่าถ้าหมุนเดินไปอะค่ะ มันก็จะเป็นหน้าผาเลยเนาะบางทีถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาตกลงไปเลย
นี่ลงไปจะจะเหลือไหมเนี่ยมด
ไม่ต้องมีใครมากู้นะคะ ฮะ
ลงไปจะเหลือไหมเนี่ย
ลงไปก็ไม่น่าเหลือนะคะ ตรงเนี้ย ไม่ต้องลงดีกว่า โอ้โห ดู คือนี่นะคะ บอกว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเพราะที่นี่คือผาหัวสิง
อ๋อ อ๋อมันอันตราย
ใช
ธรรม่ดามันจะไม่เปียกที่ฝนมันตก
ใช่ เราจะมาดูดวงอาทิตย์ตกกันที่ผาหัวสิง
อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะ ซึ่งมองมุมไหนก็สวยอะ่ะ คือเราก็เหมือนอยู่ลอยละล่องเหมือนกันเนาะ เราไม่ได้พักห้องลอยละล่องนะ แต่ว่าณจุดจุดนี้เราก็เหมือนลอยละล่องอยู่แล้วอะ่ะ ไม่ต้องนอนตรงนั้นก็ได้มั้ง เราไปกันต่อที่ที่พักที่ชื่อว่าผาซับหมอก เราพักที่นี่สองคืนค่ะ สำหรับคนที่รักความสบายหน่อยที่นี่โอเคเลย เพราะว่าเตียงขนาด king size สองอันพร้อมกับวิวระเบียงสวยๆอย่างนี้ที่หน้าห้อง ทางที่เราขับรถขึ้นมาตอนมีหมอกสักครู่นั้น ตอนนี้เห็นชัดที่ระเบียงห้องเลยค่ะ โซนที่เราพักจะเป็นโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวประมาณสามปี ผู้ที่รักสงบ โซนนี้ขอนำเสนอเลย โดนใจแน่ค่ะ
ที่เราชมจากข้างบนเนาะเราก็มาชมจากหน้าห้องพักเราดูวิว
น้ำเลย
สวยมากนะคะ นี่เป็นวิวที่หน้าห้องพักเลยค่ะ
อ่ะ
มาถึงที่แล้วไม่จัดหมูกระทะ ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะ ดูท่าแล้วพี่เอสเธอร์เป็นเซียนในการติดเตามากเลยใช่ไหมคะ ในชีวิตนี้เพิ่งทำครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะที่ภูทับเบิก
เพราะว่าเราไม่ชอบหมู เนื้อโคขุนค่ะ อ้าว เป็นเนื้อเสือร้องไห้สไลด์ชาบู
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวก็ตาย
ส่วน ส่วนอีกแพ็คหนึ่ง เนื้อสามชั้นโคขุนกระทะแช่แข็ง
เราได้เนื้อสไลด์มาจากเซเว่นตรงทางขึ้นภูทับเบิกค่ะ ซึ่งสามารถนำมาเพิ่มเติมกับเซตหมูกระทะของคุณได้ เซเว่นสาขานี้ไม่ธรรมดานะคะ ตู้แช่มีของสดเพียบเลยค่ะ
ภารกิจหมูกระทะของเราก็สำเร็จนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ดีนะคะที่มีเนื้อ คุณย่าไม่กินหมู เอาเนื้อมาทำเป็นหมูกระทะก็อร่อยเข้าท่า และที่สำคัญ น้ำจิ้มเราได้จากโออิชินะ ก็จะเพิ่มความอร่อยและความแซ่บให้กับมื้อนี้นะ
ยามเช้าอากาศสดใสมากเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนัก เรามากันที่ห้องอาหารของผาซับหมอก เมื่อวานคุณย่าหลับสบายมาก แต่กำลังสงสัยว่าคนที่อยู่เต็นท์จะรอดไหม
ถ้าหากว่ามาภูทับเบิกนะคะ ก็อยากจะแนะนำโซนนี้ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ปีเท่านั้น
เนื่องจากโซนนี้ยังใหม่มาก ทุกหลังจะใช้โซลาร์เซลล์หรือว่าเครื่องปั่นไฟค่ะ
คือดีมากอ่ะ อุ๊ย แล้วห้องนอนอย่างเลิศอ่ะ โอ้โห อุ๊ย สวย สวยเลยแหละค่ะ สวยเลย สวยเลย สวยเลย
อย่างดีเลย
สวยเลย
ลมอยู่ไหม
ที่ Evergreen Evergreen นะคะ ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทที่ตั้งเป็นเต็นท์ ค่ะ คราวหน้าคุณย่าจะพักเต็นท์กระโจมอย่างนี้ไหมคะ
ไม่
ภูทับเบิกค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราแวะ เขาจะมีร้านตรงตรงไร่ เอ่อ ไร่สุวิทย์นะคะ
ไม่ได้นั่งดูเลย
ตอนนี้เรามาแวะนะคะ ทานอาหารกลางวันกันง่ายๆนะคะ ตรงนี้ที่พักเขาแค่คืนละแปดร้อยเองค่ะ
Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold.
ของจีนหรือว่าของเกาหลีนำเข้าคือกินได้เลย
อ๋อ คือเขาบ่มมาแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือบ่มมาแล้วเพิ่งบ่มไปเมื่ออ่าเมื่อวานก็คือจากนับจากนี้ไปวันที่ยี่สิบสี่ก็คือเปิดกินได้
อ๋อ บ่มด้วยเหล้าขาว เอาเหล้าคือทำยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาอ่าเอาใส่สำลีแล้วค่ะ แล้วก็มัน เด็ดใส่สำเอ่อเด็ดใส่แล้วเด็ดสำลีใส่แล้วค่ะแล้วก็มาจุ่มใส่ใส่ก้นเพื่อมันจะดูดความฝาดออก
อ๋อ ดูดความฝาดออก
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็จะเติมความหวานเข้าไป
โอเค อันนี้หวานแน่นะคะ <laughs> ไม่ใช่เอาไปฝาดนะ
หวานเดี๋ยวยี่สิบสี่วันค่อยเปิดนะ
เออเออ
ยี่สิบสี่เปิดเนี่ยหวานแน่นอนค่ะรับประกันเลยแล้วก็
อ๋อหวานแน่นอน
พลับที่นี่จะหวานกรอบด้วยค่ะหวานกว่าพลับนอกด้วย
โอ้ยค่ะ โอ้โห เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
หรือว่าเมรอนมานี่เป็นเมลอนอีกตัวนึงลองชิมได้
อือหือ
ลองชิมตัวนี้ ลองนะคะเอาตัวนี้เลย ถ้าเป็นตัวนี้คือก็จะมันมันอีกแบบนึงแต่ว่าจะไม่สู้กับเมื่อกี้ค่ะ
อือหือ เอ้ยอันเมื่อกี้อึ้งเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะตัวนี้เลยหนึบเลยค่ะพี่เขาจะสุกแบบไม่นิ่มค่ะก็คือถ้าเป็นตัวที่มันเนี่ยจะสุกแบบไม่นิ่มเหมือนแพทเลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ชิมมาหรือยังคู่แข่งอะโวคาโด
อ่ะไม่ไม่รู้จัก
ลองนิดนึง
อันนี้คือลูกอะไร
อ่าละมุดอินเดียค่ะมันหวาน
โอ้โหละมุดอินเดีย
ใช่เขาเป็นคู่แข่งของอะโวคาโดบำรุงสายตาค่ะคุณพี่
อือหือ
กินปุ๊บเนี่ยสายตาทะลุแสงหว่างเลยนะคะ
อือหือ
คู่แข่งอะโวคาโด
อือหือโคตรหวาน
ใช่มัน
สี่สิบค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่
โอ้
ดีมากเลยค่ะ เรามาได้กระเป๋าหวายนะคะ
กูดกูด
ที่นี่ใบใหญ่คุณพี่ลดให้เหลือสี่ร้อยส่วนใบเล็กอยู่ในนั้นแล้ว ใบเล็กคุณพี่ลดให้เหลือสองร้อยเนาะ นี่ ของดีๆ นี่พี่เขาออกแบบเอง เห็นป่ะ เก๋มากเลยไม่แพง
ทำจากหวายนะนี่นะ ปูนตะบ้านหนึ่งเนี่ย
นี่ค่ะ ได้มาสองใบนะคะ ใบเล็กใบใหญ่ ซึ่งทำจากหวาย เอามาต้มแล้วก็รีดค่ะ ทำจากเชียงใหม่นะ ไม่ได้ทำจากภูทับเบิก แต่ว่าพี่เขาแบบ ออกแบบแล้วก็นำเข้ามาตัดเย็บมาจากเชียงใหม่เรียบร้อยนะ มาภูทับเบิกนี่ค่ะ ข้าวหัวใจไข่ดาว ตรงนี้คือหอวัดอุณหภูมิของภูทับเบิกนะคะ แต่ติดต่อร่มชูชีพนะคะ ตอนนี้เปิด
ลงชูชีพ
อาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมิ จุดชมวิวภูทับเบิก มีความสูง หนึ่งจุดเจ็ดหกแปดเมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ
อาวัดอุณหภูมิค่ะ
นี่จะเป็นลักษณะนี้
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
เมื่ออยู่จุดที่สูงที่สุดเป็นยังไงคะ
ยอดค่ะสบายดีมาก
สบายดีนะคะ หมอกนี่คือปะทะแบบพุ่งมาเลยค่ะ เย็นค่ะ
อืม เห็นแต่ขาวไปหมด ไม่เห็นบ้านเห็นช่อง
ใช่
수요일 밤이 기억나.
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah.
เราอยู่กันที่ ร้อยสิบเอ็ด โค้ง คาเฟ่ภูทับเบิก ซึ่งเป็นคาเฟ่ในจุดที่สูงและวิวสวยที่สุดด้วย
เห็นไหมที่พักเราใช่
นี่เหรอ เนี่ยนะ
ที่พักอะค่ะ แค่ห้องครัวละสี่หลัง ซึ่งของเราอะก็สี่หลังตรงนี้ ข้างบนนี้ก็สี่เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นจุดสูงที่สุดของภูทับเบิกนะคะ เชิญคุณย่าได้ค่ะ ความประทับใจที่เรามาภูทับเบิกหลายครั้งนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้า แต่ว่าครั้งนี้คือสวยสุด เนื่องจากมาหน้าฝนและความเขียวขจีก็อย่างที่เห็นนะคะ คุณย่าจะฝากอะไรเพื่อนๆบ้าง
อ้าวฝากเที่ยวเผื่อฮะเที่ยวเผื่อทุกคนเลย
<laughs> เที่ยวเผื่อ เอ่อ ถ้ามาภูทับเบิกนะคะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ อาจจะเป็นที่เดิมๆแต่เปลี่ยนฤดูกาล บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่นี่นะคะ เขียวขจีเลย ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมากันเนอะ แล้วก็ขับรถโดยระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เอสเธอร์กับคุณย่าด้วยนะคะ ไปกันก่อนค่ะ